สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็เจอกับต้าเม็คโครสเมิงนะครับ excavator นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า komatsu D4 นะครับ กับเจ้ามาร์คทรีนะครับบูมยาวนะครับร้อยยี่เนาะ นะครับ ก็พามาชมนะครับ วันนี้ก็
น่าเสียพี่
ฮะ
เนี่ย
วันนี้ก็พามาชมนะครับบ่อปิงนะครับเขาจะเลี้ยงปิงเนาะ
รอยมือนะ
ก็เป็นฝีมือการทำของน้าอองนะครับบ่อนี้ก็เป็นพี่ควรทำไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็ปรับเรียบร้อยแล้ว ก็มาลุยบ่อนี้ต่อนะครับนี่ บ่อนี้ต่อนะครับ แต่ว่าวันนี้รถจอดนะครับ ไม่รู้รถเป็นอะไรนะครับ มาไม่เจอนะครับ มาไม่เจอน้าอองเลยนะครับ คนขับหายทั้งสองครับนี่ komatsu D4 ออกมาเมื่อวานเนาะนะครับ ส่วนเจ้ามาร์คทีนะครับ ก็จอดดับสนิทครับ เวลาตอนนี้ก็ 16 นาฬิกาแล้วเนาะ ก็โทรถามเมื่อกี้นี่นะครับ น้องบอกว่ารถเสียทั้งสองเลยนะครับคันนั้นแป๊บแตกนะครับกำลังเข้าตลาดอยู่เข้าเมืองอยู่คันนี้ก็ไม่รู้อะไรเสียนะครับ เอามาวานก็เสียพร้อมกันเลย นะครับ งานก็เหลือ ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้ว slope นะครับ เสร็จหมดแล้วนะครับ slope สองฝั่ง เหลือฝั่งนู้นฝั่งเดียวนะครับกำลังเกาอยู่นะครับ กับปรับ พื้นนะครับตัวใช้ tractor เนาะดันนะครับ DC มา น่าจะดันได้ สักพักหนึ่งนะครับ น่าจะเสียนะครับ เห็นบอกเมื่อกี้เนี่ย บ่อนี้ก็ดันเสร็จเรียบร้อยจบสวยครับบ่อนี้นี่ สวยงาม พื้นที่บ่อตรงนี้ประมาณ ถ้าดูแล้วก็ประมาณ 6-7 ไร่นะครับ6 ไร่ขึ้นเนาะใหญ่ๆนี่ ทำสวยครับ สวยมากนะครับถือว่าสวยเลยนะครับ ปรับได้เนียนตาเลย นะครับ มาร์คทีนะครับ ช่วงนี้ก็ซ่อมบ่อยนะครับ วันก่อนก็ฝาสูบนะครับ ฝาเนาะไปทำไม่มีแรงและว่าเห็นข่าวว่าน้องจะเปลี่ยนปั๊มด้วยนะครับ เป็นมาร์คที เปลี่ยนปั๊มเกียร์3V นะครับ เปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับ พอปั๊มเก่า พอเครื่อง ทำงานช่วงแรกแรงนะครับ แต่พอเครื่องร้อนไปเริ่มอืดนะครับ น้องบอกนะครับน่าจะเปลี่ยน เป็นปั๊มน่าจะเป็นของไต้หวันหรือเกาหลีเนี่ยฮะ มันมีสองแบรนด์เนาะนะครับ ของเกาหลีไต้หวัน เจ้า DC นะครับ มาอย่างแรงมาอย่างเท่นะครับ ดับเสร็จแล้วนะครับ อุตส่าห์ซื้อน้ำมาฝากครับ ไม่เจอคนขับวันนี้ โอ้ ไม่รู้ว่าเสียอะไรเนาะฝั่งน้องไม่ชัดเจนเหมือนกันเมื่อกี้เนี่ย นะครับ คันนี้ก็เสียนะครับ พี่รัฐนะครับขับโดยพี่รัฐ ก็ถือว่าเป็นรถ สวยคันหนึ่งเนาะคันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนโซ่มาสองฝั่ง
ไอ้น้ำมันไฮดรอลิกยังพี่
น้ำมันไฮดรอลิกฝั่งนี้ครับ อันนี้น้ำมันดีเซล ไฮดรอลิก เพราะว่าใช้ไฮดรอลิกขับเคลื่อนครับ นี่ อยู่ในเกณฑ์ไฮดรอลิกก็ต้องเติมน้ำมันเครื่องก็ต้องเติม เนาะ
ขับเคลื่อนกี่ล้อพี่นี่
โอ้ พี่ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันครับ
ฮะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับโอ้เครื่องมันก็ไม่ใหญ่เนาะเลยเนาะแต่ทำไมแรงมันแรงเยอะเถอะ
นี่เผามันเยอะอยู่อะ
นี่ดิ เครื่องก็เครื่องเล็กๆไม่ใช่ใหญ่เนี่ย
4 สูบแน่
ฮะ สี่สูบ
ดู power ไหมพี่
สี่สูบ Komatsu นะครับเป็นเครื่องของ Komatsu เลยเนาะ นะครับ แล้วผมก็
power ไหมพี่
สงสัยเหมือนกันแล้วไอ้หม้อน้ำนะครับ โอ้ฝุ่นไม่เกาะไม่เป่าต้องเป่าเลยป่ะ โอ้ไม่รู้อะไรเสียเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าคันนี้ก็เหมือนเกียร์ออโต้แหละครับนะครับคัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเข้ามาช่วย
พรุ่งนี้เราเข้ามาช่วยนะ วันนี้นะครับน้ำมันที่ใช้นะครับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ก็จะถูกหน่อยนะครับก็ใช้ตัวนี้แหละครับนี่ที่ว่าใช้เติมน้ำมันรถเมคโครอยู่ณตอนนี้นะครับ เติม โอเค นะครับบ่อนี้ก็ รับนะครับมักทีบ่อนั้นก็ซานี่นะครับ SY135C เนาะ นะครับโอเคนะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ติดทะเลนะครับก็ห่างจากทะเลไม่ไกลเนาะ นี่ก็ทะเล ตรงหน้าก็ทะเลเนาะนะครับมักทีจอดดับสนิทนะครับ แป๊บแตก เดี๋ยวเราไปดูว่าแตกตรงไหน ไป เดี๋ยวเราจะไปดู นะครับว่ามันแตกอะไรตรงไหนเนาะ ไม่ได้ครับต้องถ่ายคลิปก็ต้องเอาเนาะ นะครับคันแรงคันแรงจะมักที ยาว12 เมตรนะครับนี่ รถก็ต้องมีซ่อมมีเสียบ้างนะครับ ใช้งานมานานแล้วไม่เคยซ่อมเลยนะครับ ก็ถึงเวลาของมันเนาะทุกอย่างนะครับ ตรงนี้ก็น้ำเค็มเนาะเข้ามาในล้าง นี่ลงครับ โอ้ เดี๋ยวจะเดินไปดูแป๊บนึงนะครับสัก3 นาที นะครับดูอาการก่อนมันแตกตรงไหน นะครับก็ดูการทำไปด้วยเนาะ ตะกอดบ่อนี้ก็รกนะครับเป็นเหมือนบ่อกับพวกนี้นะนี่ รกแบบนี้เลยนะครับ ก็เจอ backhoe เข้าไปก็เกลี้ยงตับนะ ไปดูนะครับเผื่อรู้นะครับว่าตรงไหนแตกนะ มาดูช่วยกันครับ ก็มือใหม่นะครับก็อยากรู้อยากเห็นเนาะนะครับ เป็นความรู้ให้ตัวเองด้วยนะครับเพื่อนๆพี่ๆเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อ นะครับ มาดู อ๋อ นี่ เห็นอาการแล้ว โอ้ ดูครับ นี่ ตัวนี้ไหม ใช่ตัวนี้ไหมครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเด้อ อ๋อไม่ใช่ น้ำมันอยู่ข้างหลัง โอ้ ข้าวน้ำมันเต็มเลยท่านผู้ชมข้าวน้ำมันไฮดรอลิก โอ้ มาดู ตรงไหนแตก นี่ โอ้ โอ้ อาการ ขึ้นดูดิ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อ นี่ ยังแตกอยู่เลย นี่ โอ้ตัวใหญ่เลยครับ เดี๋ยว ขออนุญาตดูกันเด้อ สายไหนนี่ โอ้ไม่ใช่มาจากไอตัวไฮดรอลิกเลยบ่ พี่น้อง โอ้ นี่เห็นแล้วใช่จริงนะครับ นี่ อาจจะมาจากตัวไฮดรอลิกจริงเลยนี่ใช่ไหม นี่ตัวนี้ครับแตก โอ้พบเจ้าปัญหาแล้วพบเจ้าตัวปัญหาแล้ว นี่ โอ้ดอกสนิทดับสนิทเลยนี่อุปกรณ์ยังครบเลย นะครับ แล้วไม่ต้องสงสัยนะทำไมต้องมีขวดน้ำเนาะเมื่อก่อนเนี่ยนี่ ก็ฝาวาล์วนะครับ พังอยู่เมื่อไรไม่รู้น้ำที่น้องบอกต้องเติมน้ำหม้อน้ำ1 ชั่วโมงนะครับ โอเค ก็เจอตัวเจ้าตัวปัญหาแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะมาซ่อมกับน้องอองเนาะนี่ผมรู้ครับตัวนี้ครับตัวนี้เจอเจ้าปัญหาแล้วนะครับนี่ โอเค นะครับเจอแล้ว มาวันนี้ไม่ได้ชมไม่ได้ดูนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ไว้วันหน้านะครับมีโอกาสนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเข้ามาติดตามน้องอองต่อ นะครับงาน อุตส่าห์ซื้อน้ำเย็นมาฝากน้องอองแล้ววันนี้ โอเคนะ ก็มากับเสียเล่เจ้าเดิมเจ้าเก่าครับก็ฝากกดไลค์ติดตามให้ด้วยเด้อนะครับกับทีมงานน้อง tractor นะครับ ลูกสมุนเนี่ยมา แล้วไม่เจอนะครับน้องอองเอารถไปซ่อมแล้วโทรเมื่อกี้เนี่ยนึกว่าน้องอองอยู่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมช่องต้าแมคโครเมืองเนาะนะครับ ก็จะพาชมรถขุดทางใต้นะครับแดนใต้เนาะนะครับ งานฝีมืองานการทำบ่อกุ้งนะครับเนาะแต่ละที่แต่ละที่ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะนะครับเป็นเพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ดู อีสานบ้านเฮาเนาะ นะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครทำช่องนะทางใต้เนาะช่องเกี่ยวกับพวกบ่อกุ้งบ่ออะไรนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ ต้าแมคโครเมือง excavator นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ